สร้างบ้านแถวไหนวะ แค่นี้กัน มาเหลือครับน้อง โอ้โห ก็กราบสวัสดี อะไรวะ โอ้ ได้เลย ก็กราบสวัสดีคุณอีกครั้ง คือลงคลิป3รอบไม่งเพิ่งมาลงคลิปได้ตอนนี้ โอ้ยยังไม่มีกระจกเลยจ้า โอ้ยเนาะ ไปต่อตรงนู้นดีกว่า อะไรวะ ตรงนี้ รีบต่อตรงนู้นดีกว่า มีไก่ด้วย อุ้ยไก่เจ้าแจ้ว่าไงมนุษย์มึงตาย ตัดต้นไม้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันอะไร เดี๋ยว อันนี้อะไร เอาอีกแล้วเหรอ เอาจริงเลย ปากของแป๊บ โอ้โห ไอ้แต่ตอนนี้ไม่ธรรมดา มีมือ มา ตรงนี้เลยตรงนี้เลย เออ โอ้ เกือบตาย เอา ได้แล้วฆ่าตัวเองแล้ว อุ้ย อุ้ยมีเหล็กด้วยอุ้ยสุดยอดมีเหล็กเหล็กต้องหา PX ก่อน เออโอ้ยเริ่มน้อยแล้ว อะไรวะ โอ้ my god เดินสกอร์ดีขึ้นเลย สุกโซ่เหรอ เอาฟ้าแล้วกันมีฟ้าด้วย โอ้ my god โอ้ เชี่ย โอ้ยเชี่ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ เจ็บโอ้ยเจ็บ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 โอ้โหไม่ต้องหาอะไรกินก่อน โอ้ยเจ็บจริง เออ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บโอ้ย อะไรอีกอะไรอีก เจ็บเจ็บกูจะมาเอาชีวิตรอดแต่ไม่เอาชีวิตแบบนี้เว้ย เออ เอา ลายมาเลย ว้าว กินก่อน มันหิวเลือดอย่างงี้ เอาของทั้งหมดเก็บไว้ เออว่ะ เจออะไรว่า ดูก่อน เอาความที่จะเป็นออกไป เฮ้ยอันนี้สำคัญเลย อย่าบึ้มมา อย่าบอกว่าตัวเขียวๆอุ้ย อุ้ย creeper มีเพียงอย่างนี้แสดงว่ารู้แหละจะทำความสะอาด งานทำได้ เอา อะไรวะ ตายยัง อุ้ย อุ้ย บึ้ม เฮ้ย มันมีทอน มันมีทอนไหม มีของอะไรเหลือบ้างไหม อุ้ย ซาก อุ้ย ไม่ดีนะนี่นะ ไม่เข้ามาตรงๆ ถ้าเข้ามานี่ตายเลย เห็นไหม อันนี้อะไร เอ๊ะ อันนี้อะไรวะ แต่คง เฮ้ย วัตถุสมบัติ อะไรวะ โอ้โห ของฟาร์เมอร์นั้น นี่มันกะจะให้เรานั้น โอ้โห อย่างน้อยยังดีกว่าได้เพชรอีกนะ โอ้ ต่อไปนี้กูไม่อยากทำอะไรเลย เฮ้ย กองนี้ดีกว่า จำได้ว่ามีเหล็กอยู่ใช่ปะ อ๋อ ขุด อันนี้ไม่ใช่หรอ ตรงอื่นต่อ เอากองไปเลย ไม่ไปทำไม อ่ะ ยังไงเหล็ก อู้ ยังเยอะ อู้ ทำดาบเหล็กเลยนั่นน่ะ แต่เราก็มีดาบแล้ว ไม่ใช่เหรอ โอ้ย เอ๊ะ แต่คุณ อย่าบอกนะว่า อู้ โอ้ย โอ้ย ไอเวร ไอเวร เฮ้ย ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ ไอเวร มันก็ยังจะมาตีอีก อุ้ย อุ้ย มืดแล้วเหรอ อุ้ย ซอมบี้ อ้าว ไม่กลัว เอา อะไรวะ เอาออกเกมดีกว่า ก็ขอบ๊ายบายให้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ขอลาก่อนนะครับ บ๊ายบายท่านผู้ชม บ๊ายบาย